คันธมาทน์เป็นชื่อภูเขาในป่าหิมพานต์ในตำนานกล่าวไว้ว่า เป็นภูเขาที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอม ของว่านและสมุนไพรนานาชนิด ยอดเขาคันธมาทน์นั้น มั่วมูลด้วยกลิ่นสิบประการ คือ กลิ่นที่ราก เช่นต้นกฤษณา กลิ่นที่แก่น เช่นต้นจันทน์ กลิ่นที่กระพี้ เช่นต้นสน กลิ่นที่เปลือก เช่นต้นสวังคะ กลิ่นที่สะเก็ด เช่นต้นมะขวิด กลิ่นที่ยาง เช่นต้นสัชชะ กลิ่นที่ใบ เช่นต้นพิมเสน กลิ่นที่ดอก เช่นต้นบุญนาคและต้นโกสุม กลิ่นที่ผล เช่นต้นชาติผล กลิ่นที่กลิ่นเพราะเป็นกลิ่นรวมของทุกๆกลิ่น เป็นแหล่งรวมแห่งโอสถ เขาคันธมาทน์เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์หิมพานต์ มีถ้ำใหญ่อยู่สามถ้ำ คือถ้ำทอง ถ้ำแก้ว และถ้ำเงิน ซึ่งเป็นที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย โดยรวมกันอยู่ที่เงื้อมเขา ชื่อนันทมูลกะ ความมหัศจรรย์อีกประการหนึ่งของเขาคันธมาทน์คือ ในวันเดือนดับ และวันเดือนเพ็ญ ขุนเขาแห่งไม้หอมนี้ จะมีแสงสว่างรุ่งโรจน์โชติช่วง ดังถ่านเพลิงเหมือนไฟไหม้ป่า